มีการเรียกรับผลประโยชน์ด้วยนะครับ Police Card 600 ขี่จักรยานไฟฟ้าได้ 300 นะครับถ้าอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์อัปเกรดหน่อย1,000อยากจะขี่ซาเล้งติดเครื่องยนต์ บริการทำกิจการขนส่ง 3,600 ต่อเดือน ถ้าคุณอยากจะเปิดร้านค้าร้านขายร้านชำร้านเสริมสวยร้านทำผมร้านกาแฟเดือนละ 1,000 บาท นะตอนนี้มีถึงขั้นว่าเปิด เงินกู้นอกระบบกันเองแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็หานอมินีมาซื้อรถหานอมินีมาจัดตั้งนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วก็ไปทำใบทะเบียนพาณิชย์เปิดร้านค้าร้านขายกัน คราวนี้หลายคนก็เถียงกับผมว่าอ้าวเขาเปิดร้านค้าร้านขายก็ดีสิเราจะได้เก็บภาษีถูก เขาก็ทำบัญชี2ฉบับ ทำร้านค้าร้านขายให้มันกำไรน้อยๆหน่อยเขาก็เสียภาษีน้อย อย่างนี้มันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้คือสุดท้ายมันคืออาณาจักรศูนย์เหรียญครับก็คือว่า อำเภอแม่สอดเราไม่ได้อะไรเลยเขาก็ใช้กิจการขนส่งก็ของเขาร้านค้าร้านขายก็ของเขาจะใช้เงินกู้ก็ของเขา ใช่ไหมครับเปิดบริษัทก็ผ่องถ่ายกำไร นะครับนะ สุดท้ายมันแล้วมีเรื่องที่ดินด้วย ก็ยังเอานอมินีมาซื้อที่ดินด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือที่บอกเข้าข่าย ขบวนการคือมีหัวหน้าขบวนการคอยเก็บส่วยส่งเจ้าหน้าที่รัฐด้วย คือมันพัวพันเยอะครับ